ก่อนจะมาชมคลิปฝากกดติดตามแฟนเพจและโครงการ เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับจะบอกข่าวสารหรือว่าใครอยากทำคลิปด้วยอะไรด้วยก็มาคอมเมนต์เลยนะครับมา ส่งข้อความมาหาเลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับจุ๊บๆ
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ ผมเหมือนเดิม EARN ME นะครับ วันนี้จะมาเล่นปืนลูกซองกันนะทุกคนนะ
Okay.
มาในโหมด วี สี่ ธรรมดาธรรมดาชิวๆเลยนะทุกคน โอเคจะเป็นไงไปติดตามชมกันเลยครับ อย่างแรกก็ต้องปืนพกนะครับเพราะว่าจน เพราะว่ามันจนนะทุกคน
Okay.
เป็นไงก็ไปดูกันเลย มาดิ เราวันนี้มากับเออ คุณ ผู้หญิงคาราเต้นะครับ หัวเขียวปลายม่วงเออโคตรเฟี้ยว ไปทุกคนเรามาดูกันเลยเป็นยังไง ภารกิจเราวันนี้คือลูกซอง นะทุกคน เราพยายามหาตังค์ซื้อลูกซองก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อลูกซอง กระจาก โอเค นี่ทุกคนเห็นแล้วตรงนี้ตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวอะไรวะเฮ้ยจะพึ่ง เข้าหัวเข้าหัวโอเค โอเคตายหมด ยังไม่ทำอะไรเลย บ้าบอ มาดูจะได้ตังค์วะทุกคน ไม่ถึงอะทุกคนมีพันสี่ เออเนอะ นี่แล้วกัน รีเสิร์ชไปก่อนแล้วกัน มา ไปลุย วิ่ง เราต้องหาตังค์ซื้อ ลูกซองควงให้ได้ ทุกคนเราจะวิ่งวิ่งเข้าใส่ เราต้องวิ่งเข้าใส่ เอ้ยมันไปอยู่ไหนกันทุกคน ช่วงอ่าตอนผมแคสนี้ก็เป็นเวลา หกโมงนะครับ แน่เหลือตัวเดียวผมไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน บ้าบอปันนี้ มันจะเจอครับตัวตัวหนึ่งใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อ่ะมีใครโอเค ในโหมด ซี วี ซี ก็มีนี่ให้เก็บนะครับ ทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูนะวันนี้จะจะ โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บอยู่นาเจ็บอยู่นา โอเคทุกคน ชนะแบบไม่ทำอะไรเลยแล้ว บ้าบอ ไม่ถึงทุกคนพก โอ้โหต้องการลูกซองเนี้ย เออนี่แหละไม่ซื้อแรงนั้นนะ เนอะ สงสัยเล่นตาเดียว เออ อะไรกัน มา ปล่อยสิสองวิ ลุย เย็นพนุ่มอย่าเพิ่งยิงข้า ข้าเห็นเจ้า โอเคเพื่อนแตก ดีเล่นกันยาวๆนะ ต้องการลูกซอง พวกมึงก็ยิงกันจังเลย ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่ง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 ดุงดังดุงดังด้วย อืมโอเคแตก เนี่ยทุกคนเห็นปะบอลทีมพูเนี่ยมันมี โอเคไปลุยต่อ เรามาแบบมาดผู้หญิง ตัวผู้หญิงนี้มันจะดูเหมือนมันจะผอมกว่าผู้ชายนะทุกคนมันจะยิง ยากนิดนึงนี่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 มีไอ้ตัวนี้มีไหม อ้าวไอ้นี่ไม่มีไปโท ตัวตัวเดียว อยู่ไหนครับ เอาไม้ข้าเห็นหน้าซะเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่อยากตายโอเคได้ใหม่กันครับเฮ้ยนี่อะไรอะ ลูกซอง ลูกซองเฮ้ยอะไรใครใครตั้งอะไร มันอยู่ไหนวะทุกคน โอเคเพื่อนแตก อัดตัวอัดตัวน้องหนึ่ง มาดิ เอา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 ไปตายหมอปะโท โอเคทุกคนสามศูนย์ยังไม่อะไรเลยเอาโอเคตังสี่พัน มา ได้เวลาละ ที่ข้าต้อง เผด็จศึกพวกเจ้า โอเค ลูกซองสองกระบอก กระบอกนี้แหละทุกคนที่ผมต้องการ มันคือลูกซองควง เหลืองแถบฟ้า ที่ได้มาจากเกม Free Fire นะทุกคนนี่ดู ไง ดูดูดูโอ้เว้ยว้าเฟี้ยวจ้าไปลุย เรามาโชว์เราจะมาโชว์ปฏิปัติภาพจากผู้คน อย่างแรกให้เราโยนลูกระเบิดไปทางนู้นหนึ่งลูก ลูกที่สองลงตรงนี้ เราจะ ดูกันนะครับทุกคน โอเคจังหวะนี้ให้เราวิ่งเข้าซาร์ด ขอให้ข้าได้หนึ่งคิวก่อนที่พวกมันจะตายหมด โอเคทุกคนดูเหมือนว่ามันจะตายหมดแล้วแหละ น่าจะไม่ทันได้โชว์ skin นี้ แต่ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วย นี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคนตัวสุดท้ายโชว์ผลงานและชนะไป ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งโอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ